สวัสดีค่ะทุกคนเราจะมาออกกำลังกายกันนะครับ
ครับ
พี่ตงจะเป็นเทรนเนอร์ให้เบส
วันนี้เป็นเทรนเนอร์ให้หนู ไหวไหม
มีคนบอกว่าเบสอ้วนขึ้น
หืม เดี๋ยวอ้วนขึ้นหรอก
เนี่ยค่ะเทรนเนอร์เขาแต่งหน้ามาค่ะ
ทุกคนครับผมไม่ได้แต่งหน้ามาผมมาจากที่ทำงานครับ แล้วผมก็เลยต้องมาเป็นเทรนเนอร์ต่อเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้แต่งหน้ามาออกกำลังกายนะครับทุกคน
แล้วดูหน้าแล้วดูเบสดิ
เบส ห้ามตัดออกนะที่ไปทำงานมา
แล้วดูเบสดิไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยอ่ะแล้วดูเทรนเนอร์ดิหน้าเต็มมากอ่ะ
เริ่มจากวิ่งช้าๆก่อนเหยาะๆจริงๆ
จริงไหม
จริงดิไปดิช้าๆก่อน
พี่ตรงว่าหนูอ้วนปะหนูหนูก็ไม่ได้อ้วน
ไม่อ้วน ไปครับจึ๊บ จากช้าๆนี่คือวิ่งอะไรของคุณ
มาแล้ว
ฮะ ไป ไปไปถึง ไปถึงที่ สวน
เฮ้ย
คนนั้นโดนทำโทษไปไปไป นี่ได้ไหม มองไม่เห็นแล้ว ไม่โดน เอา
โอ้ย โอ้ย โอ้ยถามจริง โอ้ยขอบคุณค่ะ
ห้าร้อย
เป็นเงินเป็นทองตลอดคนเนี้ย
เพื่อว่ายน้ำเนี่ยไม่ควร
ไหวไหวก็ไหวคนเดียวไปเลยหนูไม่ไหว ก็แบบชอบถอดเสื้อไง
ฮะ
ก็แบบชอบถอดเสื้อไงเออ
ไม่ให้หนูถอดหรอกจะลงก็ต้องลงชุดแบบนี้
หนูก็เดี๋ยวหนูใส่ชุดว่ายน้ำบ้างทีพี่ยังถอดเสื้อเลย เอาดิเอาดิหนูถอดนะ
ไม่ได้
เอาดิเอาดิ
ไม่ได้อ้าว อยากขยับบอกว่าอยากขยับขาเหยียบเหยียบขาเลยไป เจ็บ เจ็บ
ไม่โดด
ไปหนึ่งสองไป
โอ้ยบอล
เก่งท้องเก่งท้อง เก่งท้อง โอ้โห
ไหน
ต้องหนึ่งต้องอ่านหนึ่งไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก เจ็ด
โอ้ยพี่ตรง
แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบห้าวิสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะพักอะไรสิบห้าวิ เก่งทองรู้สึกทองไหม
หนูดิ
เออ
ไปวิ่งดีกว่าไหม
โอ้ยดูสิครับทุกคน เล่นอยู่ท่าอยู่ท่าละเซตท่าละเซต
ไปวิ่งกับหนูเร็ว โอเคคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ
อืม มาออกอีกไหม
อะไรนะ
มาออกอีกหรือเปล่า
พี่อยากจะมาออกให้หนูอีกเปล่า
อืม
ไปแล้วเหนื่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย